ส่วนค่ะ
หอยทอดผัดไทยอส่วนดูหอย ไม่ใช่วิญญาณหอยนะจ๊ะนี่หอยตัวใหญ่หอยเมืองชลใหญ่จริงๆ
ค่ะหอย หอยเพิ่งแคะมาเลยค่ะ
หอยเพิ่งแคะมา หอยกุ้งอส่วน แล้วสวยงามน่ากินมาก ห่อไข่นี่เท่าไหร่พี่
อะไรคะ
อันเนี้ยกุ้งสด
50ค่ะ
50 บาทโอ
ไทย50 ค่ะ
้ ผัดไทย50ใส่กุ้งสดตัวใหญ่ๆห่อไข่อีกด้วย มีทั้งหอยทอดมีทั้งผัดไทยมีทั้งอส่วนร้านเจ๊บัว
ค่ะหอยทอดก็ตัวใหญ่ใหญ่
หอยทอดตัวใหญ่ๆกุ้งเราก็ใส่กุ้งจริงกุ้งจัง
ค่ะเส้นจันทร์ค่ะแล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ ไม่ต้องปรุงเลยนะคะถั่วก็คั่วเองพริกก็คั่วเองค่ะ
ถั่วคั่วเองพริกคั่วเองหอมอร่อยแน่
ค่ะพริกก็คั่วเองค่ะหอมอร่อยค่ะ
ไม่เหม็นอับ
ให้เขาไปก่อนนะเหรอ เขาอีกกล่องใช่ไหม เหลืออะไร
ไม่น้องเอากี่กล่องผัดไทยกล่องเดียวใช่ไหมไม่มีละ
กล่องนี้แล้วเหลือของกี่กล่อง
ร้อยสองคนนี้แหละ
ค่ะ
เอาผัดไทยกล่องหนึ่งครับ
ครับลูก
ไม่งอกนะครับของผมเดี๋ยวผมเอานะครับ
ได้หนูไปข้างล่างก่อนลูก
ชมเพลินเลย
ผัดไทย แล้วก็อร่อยค่ะน้ำมะขามเปียกเราก็ปรุงไว้แล้วค่ะ
เนื้ออร่อย
หอยก็หอยแคะหน้าบ้านเนี่ยค่ะเลี้ยงหน้าบ้านเนี่ยค่ะ
อ๋อหอยเลี้ยงหน้าบ้านหอยขึ้นมาจากทะเลแล้วเอามาขายเลย
ใช่ก่อนนี้เราเลี้ยงเองด้วยนะ
หอยเลี้ยงเองด้วยเนาะ
ใช่ ตอนนี้ไม่มีแล้วหมดแล้วค่ะหมดแนวแล้ว
จอ หมดแนวเลี้ยงนานไหมพี่หอยชุดหนึ่ง
หอยปีนึงค่ะ
ปีหนึ่งเนาะโอ
ปีนึงก้ว่าจะได้กิน
ปีหนึ่งก็จะได้กินได้เก็บนะจ๊ะ
ค่ะกว่าจะได้เก็บเกี่ยวค่ะ
พี่ทำหอยผู้หอย
หอยผู้หอยแครงหอยนางรมทำหมดทุกอย่างเลยค่ะ
นางรมไหม อ๋อหอย อ๋อ ทำอะไรทำทั้งสามหอยเนาะ
สามหอยเลยทำเองแต่ตอนนี้หมดละ
เดี๋ยวเอากล่องหนึ่งนะหอยทอดนะ
ค่ะ ค่ะ
หอยเขาแค่เองน่ากิน เราเป็นคนชอบกินอยู่แล้ว ชอบกินหอยทอด แต่ส่วนมากเราจะเจอหอยตัวน้อยๆที่เขาลวกแล้วอ่ะมันจะ
ผมกินสมัยผมเด็กๆอ่ะ
ค่ะ
ไข่แตกที่บ้านมาลูกนึงนะมากินร้านเจ๊แอนนะ นี่ก็50-60 ปีนะ
หลานยี่จิ๋มเขาไม่ใส่ถั่วงอกแล้ว
เขาบอกเขาไม่ใส่เมื่อกี้เนี่ย
ไม่อันนี้ไม่ใช่ของไอ้สองคนนี้ใช่เหรอ
ไม่งอก
ก็จะขายคนอื่นก่อนมันสุดท้ายแล้วแหละมันนั่งโม้กันไปเถอะ
ใส่จานบอกว่าเนี่ย
มันจะกินกันตรงนี้แหละ
ไม่ใช่เราให้ไปก่อนใช่ไหม
ใช่
เอาละสองไอ้อย่างก่อนไม่เอาอะไร ไม่เอาผักทุกอย่าง กูเองไอ้หลงไม่เอาผักทุกอย่าง
เอาผัดไทยกล่องหนึ่งนะคะ ค่ะ ใส่น้ำมันให้หน่อย เรื่องมากว่ะ โตเป็นอะไรละ เดี๋ยวเข้ากล้องไปเดี๋ยวเขาจะว่าเอา
อะไรจ๊ะ อ๋อ
เด็กๆพวกนี้มันไม่ยอมกินผักไง มันจะมีสารอาหารอะไรล่ะ เอ้ยเด็กน้อย
นี่ของกินเต็มไม้เต็มมือยังจะกินหอยทอดอีกนะเนี่ย
เอามาโห
พี่เป็นหอยทอดเหรอคะ
จ้า ใหญ่จริงๆหอยเมืองชน
ค่ะ
ก็เราก็หอยเลี้ยงเนี้ย
หอยเลี้ยงหอยเลี้ยงหอยทอดหอยเลี้ยง
เลี้ยงเอง
มาถึงได้กินเลย
ร้านปลาเนี่ย
ร้านเจ๊บัวฝากไว้นะจ๊ะตลาดท่าเรือพลชลบุรีบางทราย
ค่ะ
ทางเดินลงมาทางเนี้ยอยู่ขวามือ ก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมคลิปหอยทอดของร้านเจ๊บัวที่ตลาด ท่าเรือพลนะคะมีแต่หอยตัวใหญ่ๆนะจ๊ะมาจากทะเลก็มา ทอดให้กินเลยขอบพระคุณที่รับชมพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ